วัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับตัวนี้ Kia Carnival นะครับ เป็นจอ 9 นิ้วนะครับ เข้ากับหน้ากากเดิมนะฮะ เป็น IPS HD กระจกกันรอย 2.5D นะครับ สเปคเครื่องตัวนี้นะครับเป็น PX6 2 CPU 6 Core นะครับ RAM 464 Android 9 นะครับ มี HDMI out ได้นะฮะ แล้วก็ระบบเสียง DSP built-in นะครับตัวนี้ เนี่ยครับ ครบถ้วนเลยนะฮะ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ปลั๊กแบบนี้นะฮะ Kia Carnival นะครับ กล่อง canbus นะฮะ control โชว์แอร์เหมือนเดิมนะครับ YouTube Google Map โหลดรวดเร็วนะฮะ สั่งเสียงได้นะครับ เมกะบางนา นี่ครับ สั่งงานด้วยเสียงสมบูรณ์นะฮะ ครบถ้วนเลยนะฮะ Google Map แบ่ง2หน้าจอได้นะฮะ สเปคแรงนะครับ canbus ครบนะครับตัวนี้ จุกได้อะไรได้ครบนะครับตัวนี้ ทีวีออนไลน์นะครับ จัดเต็มเลยนะฮะ ออก HDMI out ได้นะฮะ ออกจอหลัง HDMI ได้นะครับตัวนี้ HDMI นะฮะ โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้ครบนะครับ รุ่นนี้ โหลดแอปผ่าน Play Store นะครับ เราจะลองโหลดไทยทีวีนะครับตัวใหม่นะฮะทีวีออนไลน์นะครับ ประมาณนี้นะฮะ
เนียบรัฐบาลนะคะ วันนี้การแถลงข่าวของเรานอกจากประเด็นเรื่องของสถานการณ์โควิด
ครับผม ตัวนี้
-19 แล้วค่ะ วันนี้ก็ มี
Kia Carnival นะครับ 9 นิ้ว IPS HD กระจกกันรอยนะครับ
ตามพระดำริ
จากร้าน Kuruma นะครับ ช่องทางการติดต่อนะฮะ
นายกด้วยนะคะ ว่าวันนี้ประชาชนในพื้นที่ใดบ้างที่จะได้รับการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อน
ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ